เอาอ่ะมันเอาอ่ะคุณผู้ชมมันหาเรื่องเรา มันทำให้เราต้องเปิด มันทำให้เราต้อง ใช้ความแข็งแกร่งขั้นสุดของเรา มันต้องให้เราเล่นโหด มันต้องให้เราเล่นรุนแรง เอาแล้วไง ไปแล้วจ้าโจไปแล้ว โจไปแล้ว โจโดด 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 แบบนี้มันดูเลือดเยอะกว่าธรรมดา หรือเปล่า เอาเลย โจมตีนั่น ดักทางแล้ว ดักทางแล้ว ไม่ต้องห่วงเรามาช่วยเราเพื่อน โจมตีมันเลย จำ บันจี้จำ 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 เอาเปล่า เอาเปล่า จะเอาเปล่า มาเร็วๆดิ มาเร็วๆดิ มาเร็วๆ มันมาเร็วๆ มาแล้ว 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 มันมาแล้ว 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 โอ้ก็จะให้เดินไปต่อหน่อย แต่มือพี่ลั่นไปเองอะ มือพี่ลั่นไปเอง โอ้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 ยโอ้โอ้โอ้ยเอามือพี่ลั่นไปเอง วายโอ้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 ยโอ้โอ้โอ้ยเอามือพี่ลั่นไปเอง นานาเนานานาเนาโอ้โหอย่างโหดเลย triple kill เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ triple kill นะ ถ้าคุณผู้ชมมองทันอ่ะ มันจะ triple kill จริงๆ กลับไป กลับบ้านไปเลย กลับบ้านไป เพื่อนที่อยู่บริเวณนั้นซับพลังโจมตี ซับพลังโจมตีไว้ ซับไปเลย ไปโหลดแล้ว ไปโหลดแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาช่วยตีแล้ว มาช่วยตีแล้ว ดีมาก แล้วมันมีตัวใหญ่อะคุณผู้ชมทำไงดี ซับพลังให้เพื่อน ซับพลังให้เพื่อน ซับให้เพื่อน ออกไปนะ อย่าให้ต้องพี่ต้องโหดนะ อย่าให้พี่ต้องโหดนะ
An ally has been defeated.
เออ ไปแล้ว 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 ไปโลดแล้ว พลังงานต้องเต็ม เออ จบแล้วคุณผู้ชม วันนี้ก็ลาก่อนฮะ บ๊ายบาย